สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับทัสไทยบ้านครับ วันนี้นะครับ พามาดูสวนผักของคุณยายนะครับนี่ครับ ปลูกหลากหลายนะครับ ผัดกะเพรานะครับ อ่า ปลูกผักบุ้งก็มีนะครับนี่ครับ ปลูกเป็นแนวนะครับ ทำสวนผักผักสวนครัวของเรานะครับ นี่ คุณยายกำลังอยู่สวนพอดีเลย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ คุณยายชื่ออะไรครับผม
ชื่อเพียงใจซ้อนศรีค่ะ
ชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
ชื่อยายใจนี่จ้ะ
คุณยายใจ
จ้ะ
คุณยายใจเอ่อพิกัดที่นี่ที่ไหนครับ
บ้านตูมหมู่หนึ่งค่ะ
ตำบลท่าตูม
ตำบลท่าตูมอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์
ครับ คุณยายปลูกผักสวนครัว
จ้ะ
ในพื้นที่เท่าไหร่ครับตรงนี้
เจ็ดสิบสามตารางวา
อ่าสวนผักของเรามีมีปลูกอะไรบ้างครับ
มีโหระพากะเพราผักบุ้งจ้ะ
อืม
แล้วก็ต้นกล้วยต้นอะไรนี่แหละปลูก
ประมาณ ครับ แล้วแล้วพื้นที่ตรงนี้เป็นเป็นพื้นที่ตัวเองเลยใช่ไหมครับ
ของตัวเองจ้ะ
อ๋อ
แต่ไม่มีเอกสารสิทธิ์
ครับ เป็นของอะไรสปก
ไม่มันเป็นเขาเรียกไทม์ทางนี้ไทม์เขายังไม่ออกเอกสารสิทธิ์
อืมชาวบ้านแถวนี้คือเขาจะทำเกษตรปลูกผักสวนครัว
จะทำนาทำไร่ปลูกผักส่งตลาดนี่แหละ
อ๋อ อันนี้ผักอะไรครับเนี่ยครับ
โหระพาค่ะ
อันนี้เป็นโหระพาเนาะ
จ้ะ
อันนั้นเอ่อ
กะเพรา
โหระพากะเพรา แล้วก็มีฝั่งนู้นผักบุ้งด้วย
จ้ะ มีผักบุ้ง จ้ะ
ครับ โอ้ ทีนี้เราผลผลิตของเราเราไปส่งที่ไหนครับ
ส่งตามหมู่บ้านและส่งแม่ค้าที่เขาไปขายตลาดค่ะ
อ๋อ
เก็บทุกวัน
ส่ง แม่ค้า
จ้ะ
อยู่อยู่ในตลาด
คนอยู่บ้านนี่แหละเขาไปขายในตลาดจ้ะ
อ๋อเอาไปหมายถึงว่ารับจากเรา
ก็รับเขา จ้ะเขาไปขายในตลาดจ้ะ
เอาไปขายในตลาดสด ขายยังไงครับ ถ้าเราขาย
ขายกำละสี่บาทส่งเขา
กำละสี่บาท
จ้ะ
ระบบน้ำเรา
น้ำใช้น้ำสระแล้วก็มีปั๊มขึ้นมาไฟฟ้ามีไฟฟ้ามาใส่หม้อไฟทางนู้น
ปั๊ม อ๋อ
ดึงไฟมา
ครับ ก็คือจะมีปั๊มสูงขึ้นมา
จ้ะมีปั๊ม
ครับ
ใช้สายยางฉีด
อืม ก็คือเราก็มี มีชำปลูกใหม่ๆก็มีใช่ไหมครับ
จ้ากำลังปลูกใหม่แล้วก็ยังไม่ได้ดาหญ้าดาอะไรไม่ค่อยจะมีเวลาเลี้ยงวัวด้วยอะไรด้วย
อ๋อเลี้ยงวัวด้วย
คนเดียว จ้ะ
คุณยายใจเป็นคนบ้านตุมเลยใช่ไหมครับ
วัว คนบ้านตูมจ้ะ
อ๋อ คนบ้านตุมเลย ก็คือเราก็ทุกเช้าเราก็จะมาอยู่สวน
จ้าเอาวัวออกแล้วก็มาอยู่สวนกิจวัตรประจำวันถ้าวันไหนตัดก็ตัด
อื ม ครับ
ตัดแล้วก็ไปมัดที่บ้านไปล้างไปอะไรที่บ้านมัด
ครับ อ๋อ ปกติแล้วเขาจะมาเหมาเป็นแปลงเลยป่ะครับ
ไม่เราตัดส่งเขาแล้วแต่เราจะตัด
แล้วแต่เราจะตัดได้เท่าไหร่ก็คือส่งเท่านั้น
จ้า จ้า
ขึ้นอยู่ว่าเราตัดได้เยอะได้น้อย
จ้าแต่ยายไม่ตัดเยอะตัดวันละร้อยให้ได้ทุกวันเนี่ยวันละร้อยทุกแต่ยายตัดได้แค่นี้เพราะว่ายายต้องไปเลี้ยงวัวด้วย
โอ้ อืมเอาวันละร้อยก็พอแล้ว
วันละร้อยก็พอได้ทุกวัน
พอได้ค่าน้ำมันรถค่าข้าว
จ้าค่ากับข้าวค่านะ
ค่าใช้จ่ายในครัวเรือน
จ้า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 
โอ้เดี๋ยว
ร้อยห้าสิบร้อยแปดสิบแล้วแต่เราตัดได้
ครับเดี๋ยวผมเข้าไปดูไอ้ปั๊มนะครับปั๊มปั๊มเรานี่ เราใช้ปั๊มแบบไหนครับ อันนี้เป็นเป็น
เป็นกระท่อม
ที่ กระท่อมที่พักใช่ไหมครับ
ที่พัก อย่ามานั่งเล่น
อ๋อแล้วก็มีปั๊ม
ใส่มีปั๊มอยู่บนนี้แหละ
อ๋อนี่ปั๊มใช่ไหมครับ
จ้า
อันนี้ซื้อมาเท่าไหร่ครับปั๊มนี่
สามพันสองพันเก้า
อ๋อสองพันเก้า
จ้า
ก็คือทำปั๊มนี้แล้วก็ต่อ
ต่อแป๊บลงไปที่มันแห้งขอดหมดเลยน้ำมันขึ้นไม่ได้มีแต่ตมขึ้นมาก็เลยให้แมคโครมาโกย
ต่อน้ำ อ๋อต่อมา
หมดไปพันห้าเมื่อกี้
ต่อมาซะเล็กๆนี้นะ
จ้า
แต่ว่ามันลึกใช่ไหมครับ
ลึก
อืม
มันมีสระสองอันนี่ทางนี้ด้วยทางนี้ปล่อยปลาเมื่อกี้มันแห้งหมดจับปลาไปกินหมดแล้ว
อ๋อ อ๋อทางนี้ก็มี
พอดีฝนมาก็มีน้ำมา
นี่ทางนี้ก็มีสระ
จ้าจ้า
อ๋อ ดูดูเล็กๆแต่ว่ามันลึกเนาะ
จ้า
ครับอืม
ไอ้ต้นปลูกใหม่ๆก็ปลูกเต็มนี่แหละเกษตรเขาก็มาถ่ายรูปถ่ายอะไรไปเขาเอาผักไปตรวจที่อุบลผลยังไม่มาเลยนี่มันมีกลุ่มปลูกผักบ้านตูมหมู่หนึ่ง
กลุ่มปลูกผักก็คือดูแล้วว่าผักเราปลอดสารพิษหรือเปล่า
จ้า จ้าจ้าเขาเอาส่งเขาไปตรวจยังไม่ผลยังไม่ออกจ้า
ก็คือเขาไปตรวจอยู่ อ๋อ
กลุ่มเกษตรหมู่หนึ่งบ้านตูม
กลุ่มเกษตร
มีประมาณยี่สิบกว่าคน
อืม
เนี่ยทำเป็นรายคนเลยแต่ว่ารวมกลุ่มกัน
อ๋อ
ของใครของมันไม่ได้เอามารวมกันน่ะ
ครับ
จ้า
แต่ว่าให้มันเป็นชื่อกลุ่ม
จ้าชื่อกลุ่ม
ครับครับขอบคุณคุณยายใจมากๆครับ
จ้า จ้าจ้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับชื่ออะไรเนาะครับ
ชื่อสุนทรพรหมบุตรจ้า
ชื่อเล่นชื่ออะไรนะครับ
ชื่อชื่อทรจ้า
คุณยายทร
จ้า
คุณยายทรตอนนี้คือปลูกอะไรครับตอนนี้
ปลูกแตงกวาค่ะ
แตงกวาเอ่อทำไมไม่ได้ทำค้างแตงกวาครับนี่
ค่ะ อ่าทำค้างแตงกวามันจะ มันจะไม่ค่อยหวานนะคะ
มันไม่ค่อยหวาน
จ้า
มันมันมันแตกต่างยังไงครับระหว่างทำค้างกับไม่ทำค้าง
มันจะ มัน มันจะแข็งเห็นเขาบอกว่ามันจะแข็งค่ะ
อ๋อมันจะแข็ง
จ้า
อืม
มันจะไม่หวานไม่ ไม่กรอบ
ครับ
อันนี้ลองชิมดูก็ได้ค่ะปลูกเลย
อันนี้คือปลอดสารพิษเลย
ล้าง ปลอดสารพิษเลยค่ะ
ตอนนี้คือกำลังเก็บใช่ไหมเนี่ย
ค่ะกำลังเก็บค่ะ
โอ้เก็บเรียบร้อยแล้ว
เก็บเรียบร้อยแล้วค่ะ
อันนี้ปลอดสารพิษปลอดสารพิษ
ปลอดสารล้างแล้วกินได้เลยค่ะ เพราะมันจะอยู่กับพื้นดินชิมดูค่ะ
นี่คือแตงกวาของคุณยายเนาะ
แตงกวา จ้าปลอดสาร
จะลองชิมว่ามันยังไงรสชาติเป็นยังไง
จ้า รสชาติเป็นยังไง
อืม
ค่ะอร่อยไหมคะ
อร่อยออกหวานหวานนิดนึง
จ้าออกหวานนิดนึง
กรอบด้วย
จ้า
อืม อืม
จ้ะ
ดูครับ สุดยอดเลย
จ้ะ ลูกใหญ่
อืม ลูกใหญ่กรอบหวาน
จ้ะ
นี่ครับ ครับคุณยายครับอ่าพอเราเก็บเสร็จแล้วอันนี้คือเขาสั่งหรือว่าเราเก็บไปขายเลย
ค่ะเขาสั่งเอาไว้ค่ะ
เขาสั่งเอาไว้
จ้ะ
อืม
แล้วเราก็ไม่ได้ขายไปไหนขายวันละนิดวันละหน่อยเก็บ
ช่วงนี้คือเก็บทุกวันไหมครับ
เก็บทุกวันค่ะ
วันหนึ่งได้กี่กี่กิโลครับ
ได้ประมาณสิบโลมั่งห้าโลมั่งแล้วแต่ค่ะ
อืมขายกิโลเท่าไหร่ครับ
มันจะได้ ขายกิโลยี่สิบห้าบาทจ้ะ
กิโลยี่สิบห้า
จ้ะ
อืมวันหนึ่งได้ได้เท่าไหร่ครับ
วันหนึ่งได้ประมาณสองร้อยหรือร้อยสองร้อยนี่แหละ
ร้อยถึงสองร้อย
จ้ะ
โอ้มันก็พอมีรายได้เข้ามาเนาะ
จ้ะพอมีรายได้เข้ามา
ครับ
ค่ะ
เราใช้ใช้ ปลูกประมาณกี่วันครับเก็บนี่แตงกวา
โอ้ประมาณสี่ สี่สิบห้าวัน
อันนี้ก็มีตาข่ายล้อมก็คือ
คือป้องกัน สัตว์พวกหมาพวก แมวค่ะ
ครับ
เวลามันร้อนมันจะมันตะกุย
โอ้
ตอนเก็บเนี่ยค่ะ ไม่ได้เอาถังมา
โหไม่ได้เอาทางมาก็เลยเก็บ
ถังก็เก็บใส่นี้แล้วก็ไปเทใส่
เก็บใส่ อืมใส่ผ้านี้เลย
จ้า เนี่ยขนาดขนาดเก็บทุกวันลูกมันใหญ่
โอ้ ลูกใหญ่มาก
จ้ะ
มันก็กำลัง <coughs> อันนี้คือ โอ้มีลูกเล็กด้วยเนาะนี่เนาะ
จ้าลูกเล็กมันกำลัง
โอ้มันติดติดกันแบบนี้เลยเปล่าครับ
มันก็ จ้ามันจะมาเรื่อยๆค่ะ
โอ้ออกติดติดกันแบบนี้เลย
จ้า
ไปเนาะ
ค่อยๆเดินค่ะ
ไปเดินเก็บ
เพราะมันจะมีดอกมีอะไรเวลาเราไปดูมันก็ร่วงมั่งอะไรมั่ง
ครับดอกของเขาก็จะเป็นสีเหลือง
จ้ะ ดอกเป็นสีเหลือง
ครับ น้ำก็คือเป็นเป็นระบบน้ำของเรา
จ้าน้ำของเราน้ำบ่อ
อันนี้คือ เป็นเป็นน้ำอะไรครับ
น้ำบ่อค่ะ
อ๋อ
บ่อขุดบ่อ
สูบจากน้ำบ่อ
จ้า สูบจากน้ำบ่อ
โอ้นะให้ดูนะครับนี่ โอ้เป็นบ่องี้เลยนะครับ
ค่ะ
นี่ครับ แล้วก็มีปั๊มน้ำสูบขึ้นมาเนาะ
จ้ามีปั๊มน้ำสูบขึ้นมา
นี่ครับมีปั๊มน้ำแล้วก็ใช้แบบสายยางรถเลย
จ้าสายยางฉีดเอาค่ะ
ครับเอารดน้ำทุกเช้าเลยใช่ไหมครับ
ค่ะวันนี้ฝนตกไม่ต้องรด
อ๋อฝนตกไม่ไม่ต้องรด
เดี๋ยว จ้า
เราก็จะใช้มือเปิดเปิดดูอย่างนี้เนาะ
จ้าเปิดเปิดดูนี่
โอ้ให้ดู อืมสวยเลยเนาะ แล้วก็ใช้มือเด็ดๆเลย
ใช้มือเด็ด
ง่ายๆเนาะ
นี่เนี่ย ง่ายๆ
ลูกใหญ่เนาะนี่ อืม อืม ครับคุณยายทอนครับขอบคุณนะครับสำหรับ
จ้ะ
วันนี้นะครับที่ให้มาชมสวนแตงกวานะครับผม
จ้ะ จ้ะ
ครับขอบคุณและสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับคุณยาย
สวัสดีค่ะ
คุณยายแนะนำตัวหน่อยครับ
เนี่ย หนูเนี่ยยายชื่อบุญล้อมบุญเลิศค่ะ
คุณยายบุญล้อมบุญเลิศ
จ้ะจ้า
ชื่อเล่นชื่ออะไรเนาะ
ชื่อเล่นชื่อยายล้วน
คุณยายล้วน
จ้า
ก็คือทำผักปลูกผักสวนครัว
จ้า
มีอะไรบ้างครับ
มีผักกะเพราแล้วก็ผักโหระพา
ครับปลูกกะเพรากี่แปลงครับ
สี่แปลง
สี่แปลง
โหระพาก็สี่แปลง
โหระพาสี่แปลง
จ้า
อืม แล้วก็มีค้างอะไรครับเนี่ย
จ้ามีแต่บวบกับยายกำลังปลูกบวบ
โอ้ค้างบวบ
จ้า
ก็คือพื้นที่นี่เป็นมันเป็นพื้นที่อะไรครับที่เราทำเนี่ย
ข้างบวบ พื้นที่ทำสาธารณะ
พื้นที่สาธารณะ
น้ำท่วมให้จ้า
อ๋อให้
ซื้อเขาเนี่ยนี่ยายซื้อเขา
ครับ
สามพันแต่ก่อน
แต่ก่อนซื้อสามพัน
จ้า
พื้นที่มัน
ซื้อซื้อซื้อเป็นเป็นนาแล้วยายถมดินถมดิน
เล็กอยู่นะ
ก็เขาก็ขยายทางยายก็
อืม
เอามาอีกก็เขาให้อยากให้ทางใหญ่
ครับ ก็ที่มันก็เลยติดถนนเนาะ
จ้าหรือจ้าที่มันก็อยู่เล็ก
อืมก็จะเป็นที่เล็กๆเนาะเหมาะเหมาะสำหรับทำเกษตรขนาดย่อมเนาะ
จ้า จ้า จ้า
เออพอได้
พอจะได้จ้าพอจะมีรายได้
มีรายได้ ทีนี้เราเราเก็บไปส่งที่ไหนครับคุณยาย
เก็บไปส่งที่ตลาด
ตรงที่ตลาดท่าตูม
จ้าท่าตูมจ้า
อืม คือคือแม่ค้าเขาเขาจะสั่งมาครับ
จ้า แต่แต่ก่อนไปซื้อที่ไปส่งที่ตลาดแต่เดี๋ยวนี้ยายใจยายใจเขา ว่าให้ตัดก็ยายก็ตัดตัดส่งเขาวันละร้อยหรือสองร้อยก็ได้
ครับ ครับ
ถ้ามีมากก็กัดสองร้อย
อืมขายเป็นเป็นขายส่งอย่างนี้ป่ะครับ
จ้า จ้าขายส่งนี่นี่นี่ยายตัด
อ๋อนี่ตัดเมื่อเช้า
จ้าตัดเมื่อกี้จ้าตัดเมื่อเช้า
โอ้
นี่ลูกเอ้ยสี่บาทสี่บาท
อันนี้มัดเท่าไหร่เนี่ย มัดละสี่บาท
จ้าเขาไปขายโตก็ห้าบาท
อ๋ออันนี้เขาสั่งไว้แล้วใช่ไหมเนี่ย
เขา จ้าเขาสั่งแล้วยายใจเขาสั่ง
อ๋อโอ้นี่คือคือกำมัดเนี่ยสิบบาท
จ้า แต่ยายคนปลูกได้สี่บาท
อืม สี่บาท
จ้า
เออพอมีรายได้เนาะ
จ้าพอแต่ได้ค่าน้ำค่าไฟบ้างจ้า
ครับ เดือนหนึ่งนี่เราขายได้กี่บาทใหญ่
ยายก็ไม่
พื้นที่เล็กๆนี่ได้คำนวณไหม
จ้าคำนวณก็บางวันก็ได้สี่ ขายวันละร้อยบ้างก็สี่ห้าวันก็ได้ห้าร้อย
อืมมันก็จะตกวันละร้อยละร้อย
จ้าก็ จ้าก็บางวันก็
อ่า
ขายผักเอาผักบุ้งด้วยก็ได้สองร้อย
ครับ
จ้า
อืม
ยายก็พอแต่ได้อยู่ได้พอใช้ทุกวันนะหลานไปโรงเรียนบ้าง
ครับ อ๋อนี่เนาะพื้นที่ตรงนี้เนาะ
จ้า
เป็นกะเพราเนาะ
จ้ากะเพรากับโหระพา
กะเพราโหระพาอันนี้กะเพรา
จ้านี่พริก
อ่า
เขาว่านี่ผลแบบ
ครับ
มันไม่ค่อยผลมันร้อนก็เลยมัน ไม่มีผล
มันมันร้อนจัดเนาะ
จ้าก็กำลังแต่มันเกิดออกดอก
ครับโอ้แถวนี้ก็เป็นพริกเลย
จ้าแถวนี้พริก
นี่เนาะอันนี้เรากำลังปลูกใหม่ๆเนาะ
จ้ากำลังปลูกได้หนึ่งอาทิตย์แล้วเนี่ย
ครับ
จ้าเลยมันร้อน
อืม
มันทุกฝนมันก็ค่อยเกิดมา
ครับ นี่ครับ พื้นที่ที่คุณยายซื้อสมัยแต่ก่อนเนาะสามพันบาท
จ้าจ้า
สามพันบาท แล้วก็ตรงนี้
แต่เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เป็นหมื่น
เป็นหมื่นแล้ว
จ้าเป็นหมื่นแล้ว
อันนี้ก็จะเป็นปั๊มน้ำเนาะ
จ้า
ปั๊มน้ำเจาะบาดาลใช่ไหมครับตัวนี้
ปั๊มน้ำเจาะบาดาลก็ห้าพันห้า
โอ้แต่
แล้วก็ปั๊มนี่ก็สามพันปั๊มตัวนี้ก็สามพัน
เจาะห้าพัน
จ้าเจาะห้าพันห้า
อ่า
ซื้อซื้อไอไอไอปั๊มตัวนี้ก็ สามพัน
ครับ เวลาเปิดแล้วหมุนสวิตช์บ่ยาย
จ้าเวลาเปิดก็ยังไง
อ๋อ
มันก็ออกน้ำ
อืม สวิตช์ตัวนี้เลย
จ้า
โอ้สุดยอดเลยครับ
จ้า
อ่าสำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณคุณยายมากๆครับที่ให้มาชมสวนครับผม
จ้า จ้าจ้าขอบคุณค่ะจ้า จ้า